สิบ อันดับประเทศผู้ผลิตโกโก้รายใหญ่ที่สุดในโลก มีคำเตือนว่าในอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้า ช็อกโกแลตอาจจะหายไปจากโลกใบนี้ เนื่องจากต้นโกโก้ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักกำลังได้รับผลกระทบจากภาวะโลกร้อน จากข้อมูลของ World Atlas พบว่าในปี สองพันยี่สิบสาม อุตสาหกรรมโกโก้ทั่วโลกมีปริมาณการผลิตมากกว่า ห้า ล้านตันต่อปี คิดเป็นเงิน หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ และคาดว่าจะเติบโตอย่างต่อเนื่องถึง สองหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันยี่สิบแปด เชื่อว่าอย่างน้อยๆ เราก็น่าจะมีช็อกโกแลตให้กินกันไปอีกยาวๆ สำหรับรายการ Top Rank ใน อี พี นี้จะพาเพื่อนๆไปสำรวจ สิบ ประเทศผู้ผลิตโกโก้รายใหญ่ที่สุดในโลก และมีประเทศใดบ้าง ต้องติดตามชมในคลิปนี้นะครับ อันดับ สิบ โคลัมเบีย ผลผลิตโกโก้ ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ตัน โคลัมเบียอาจไม่ค่อยมีบทบาทในวงการโกโก้ แต่สถานการณ์กำลังเปลี่ยนไปในช่วงปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ผลผลิตโกโก้ของโคลัมเบียเพิ่มขึ้นกว่า สามสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นผลมาจากการพัฒนาโครงการต่างๆ ได้แก่การวิเคราะห์ข้อมูลและการสร้างความเชื่อมโยงที่เข้มแข็งระหว่างผู้ผลิต นอกจากนี้สหรัฐอเมริกายังเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของโกโก้โคลัมเบีย ซึ่งช่วยผลักดันให้ธุรกิจเติบโตอย่างต่อเนื่อง หากแนวโน้มนี้ยังคงอยู่ โคลัมเบียก็มีโอกาสที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญในตลาดโกโก้โลกได้ในอนาคตอันใกล้ อันดับ เก้า สาธารณรัฐโดมินิกัน ผลผลิตโกโก้ หกหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบ ตัน ถึงแม้ว่าโดมินิกันจะผลิตโกโก้ได้ไม่มากเท่ากับประเทศผู้ผลิตรายใหญ่ แต่โกโก้ก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศ จากประวัติศาสตร์โกโก้ได้ถูกนำเข้ามาในประเทศช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด แล้วค่อยๆได้รับความนิยมจนเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ผลิตโกโก้ออร์แกนิกระดับพรีเมียม ด้วยสภาพภูมิอากาศที่เหมาะสมและดินที่อุดมสมบูรณ์ ทำให้ประเทศเกาะแห่งนี้สามารถผลิตเม็ดโกโก้คุณภาพสูง จนมีชื่อเสียงที่แข็งแกร่งในตลาดโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นผู้นำด้านโกโก้ออร์แกนิก ซึ่งตอบสนองความต้องการของลูกค้าในตลาดเฉพาะทางได้เป็นอย่างดี อันดับ แปด เปรู ผลผลิตโกโก้ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปด ตัน ชาวเปรูได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ผลิตเครื่องดื่มโกโก้มาตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล ด้วยขนาดพื้นที่เพาะปลูกที่กว้างใหญ่ในป่าอเมซอน ทำให้โกโก้ของเปรูมีรสชาติหลากหลาย และเป็นที่ต้องการโดยเฉพาะโกโก้สายพันธุ์ดีอย่าง ทีโอโบรมา ที่ให้กลิ่นหอมอันเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งช่วยเพิ่มความหลากหลายให้กับอุตสาหกรรมโกโก้ของประเทศ และคาดการณ์ว่าการส่งออกโกโก้ของเปรูจะเพิ่มขึ้น สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึงสิ้นทศวรรษนี้ อันดับ เจ็ด ไนจีเรีย ผลผลิตโกโก้ สองแสน ปดหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบสอง ตัน จากการคาดการณ์สภาพอากาศที่เอื้ออำนวยจะช่วยให้เศรษฐกิจโกโก้ของไนจีเรียเติบโตอย่างมีนัยสำคัญ โดยอาจจะมีมูลค่าสูงถึง สองพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่การบรรลุเป้าหมายนี้ยังคงเป็นความท้าทายเนื่องจากไนจีเรียต้องเผชิญกับปัญหาหลายด้านทั้งความเหลื่อมล้ำ แรงงานที่ไม่มั่นคง และผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ นอกจากนี้การมีอยู่ของตลาดมืดที่ปลูกโกโก้ในพื้นที่คุ้มครอง ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่อาจบั่นทอนความเชื่อมั่นของนักลงทุน และส่งผลเสียต่ออุตสาหกรรมในระยะยาวได้ อันดับ หก แคเมรูน ผลผลิตโกโก้ สองแสนเก้าหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบเก้า ตัน แคเมรูนเป็นประเทศที่ได้เปรียบด้านสภาพภูมิอากาศที่เหมาะสมกับการเพาะปลูกโกโก้มาอย่างยาวนาน แม้ว่าจะส่งออกโกโก้ในสัดส่วนที่น้อยกว่าผู้ผลิตรายใหญ่ เนื่องจากส่วนใหญ่เป็นการแปรรูปเพื่อบริโภคภายในประเทศ หรือจำหน่ายในตลาดภูมิภาค แต่อุตสาหกรรมโกโก้ของแคเมรูนมีการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นต้นมา แคเมรูนได้มุ่งเน้นการพัฒนาด้านความยั่งยืนและการสร้างความร่วมมือ ทำให้การผลิตโกโก้ของประเทศมีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง โดยแหล่งผลิตส่วนใหญ่จะกระจุกตัวอยู่ในภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศ อันดับ ห้า บราซิล ผลผลิตโกโก้ สองแสนเก้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตัน บราซิลได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในประเทศผู้ผลิตโกโก้คุณภาพเยี่ยมที่สุดในโลก หลังผลผลิตโกโก้ของบราซิลสามารถคว้ารางวัล Cocoa of Excellence Award ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่กรุงอัมสเตอร์ดัมได้ แม้ว่าการผลิตจะลดลงจากจุดสูงสุดในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แต่บราซิลยังคงเป็นผู้เล่นคนสำคัญในตลาดโลก โดยผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่าด้วยความสามารถในการปรับตัวเข้ากับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ จะทำให้บราซิลสามารถเพิ่มกำลังการผลิตโกโก้ได้ถึง สี่แสน ตันภายในปี สองพันสามสิบ อันดับ สี่ เอกวาดอร์ ผลผลิตโกโก้ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบเก้า ตัน แม้ว่าเอกวาดอร์จะผลิตโกโก้ได้น้อยกว่าประเทศผู้ผลิตรายใหญ่หลายๆประเทศ แต่โกโก้ก็เป็นรากฐานสำคัญของเศรษฐกิจเอกวาดอร์ และยังมีบทบาทสำคัญในตลาดโลกอีกด้วย ด้วยภูมิประเทศอันเป็นเอกลักษณ์ ทำให้โกโก้ของเอกวาดอร์มีรสชาติหอมหวานเฉพาะตัว จนครองส่วนแบ่งตลาดโกโก้คุณภาพระดับโลกถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะโกโก้สายพันธุ์นาซิโอนัวที่มีชื่อเสียงและเป็นที่ต้องการอย่างมากในตลาดพรีเมียม ด้วยความต้องการโกโก้คุณภาพสูงที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้โกโก้จากเอกวาดอร์อยู่ในสถานะโกโก้ที่ดีและพร้อมเติบโตในอนาคต อันดับ สาม อินโดนีเซีย ผลผลิตโกโก้ หกแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ตัน ในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา อินโดนีเซียได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญในตลาดโกโก้โลก โดยมีเกษตรกรกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน ราย ที่ปลูกโกโก้ผ่านโครงการ Coco Life ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ผลผลิตส่วนใหญ่อยู่ใน ห้า ภูมิภาคหลัก ได้แก่ สุลาเวสี สุมาตราเหนือ ชวาตะวันตก ปาปัว และกาลิมันตันตะวันออก แม้ว่าจะเพิ่งเริ่มผลิตโกโก้ในระดับอุตสาหกรรมในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และยังขาดประสบการณ์เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ แต่เมื่อความต้องการโกโก้ในตลาดโลกเพิ่มขึ้น คาดว่าอินโดนีเซียจะสามารถเพิ่มผลผลิตได้ถึง แปดแสนสามหมื่นหกพัน ตัน และจะช่วยเติมเต็มความต้องการของตลาดโลกในอนาคตได้ อันดับสอง กานา ผลผลิตโกโก้ หกแสนห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ตัน สำหรับชาวกานา โกโก้ ถือเป็นส่วนสำคัญของเศรษฐกิจและวิถีชีวิต จนมีคำกล่าวว่ากานาคือโกโก้ โกโก้คือกานา สะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันที่แน่นแฟ้นระหว่างประเทศกับพืชเศรษฐกิจชนิดนี้ แม้ว่ากานาจะต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนขึ้น และปริมาณน้ำฝนที่ไม่เพียงพอ รวมถึงความผันผวนของราคา แต่แนวโน้มโดยรวมของอุตสาหกรรมโกโก้ยังคงไปในทิศทางที่ดี เนื่องจากมีประชากรกว่า แปดแสน คนที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมโกโก้ ทั้งทางตรงและทางอ้อม อันดับหนึ่ง โกติวัว ผลผลิตโกโก้ สองล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ตัน โกดิวัว หรือที่รู้จักในชื่อ Ivory Coast เป็นผู้ผลิตและส่งออกโกโก้รายใหญ่ที่สุดในโลก โดยเมล็ดโกโก้ดิบคิดเป็นสัดส่วนสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกทั้งหมดของประเทศ แม้ว่าจะต้องเผชิญกับความท้าทายหลายด้าน รวมถึงผลกระทบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แต่สถานการณ์โดยรวมของอุตสาหกรรมโกโก้ในโกติวัวยังคงเอื้อต่อการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นผลมาจากเครือข่ายผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่แข็งแกร่ง โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรกว่า สองแสน รายในชุมชน โคโค่ไลฟ์ และนี่คือ สิบ อันดับประเทศผู้ผลิตโกโก้รายใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อนๆคนไหนชอบดื่มโกโก้หรือช็อกโกแลต มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้แค่ไหน สำหรับรายการ Top Rank ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไร ต้องมาติดตามชมกันนะครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Benyiem Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดต แล้วกลับมาพบกับรายการ Top Rank ได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ